เรื่องราวที่ผ่านมายังติดอยู่ในใจ ถึงเธอจะจากไป แต่ภาพเธอไม่เคยจาง ทุกคืนที่หลับตา ยังเห็นเธอข้างๆ แต่พอตื่นขึ้นมาเหลือแค่ความว่างเปล่า คำที่เธอเคยพูด ยังลอยอยู่ในหัว ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บปวดเมื่อใจมันไม่เคยลืม พยายามจะปล่อยก็ยังวนอยู่ทุกคืน เหมือนรักยังฝังลึกอยู่ภายในใจ มองท้องฟ้ายามค่ำยังคิดถึงหน้าเธอ รอยยิ้มที่เคยได้เจอยังวนในใจเสมอ แม้จะพยายามลืมแต่ใจก็ลืมไม่ไหว ทุกอย่างที่เราเคยทำยังชัดเจนเกินไป เธอคงลืมไปแล้วกับสิ่งที่เราเคยฝัน แต่ฉันยังเก็บเอาไว้แม้เหลือแค่ความผูกพัน ไม่ได้โทษเธอเลยแค่ยังเสียใจอยู่ทุกวัน เพราะรักที่ให้กับเธอมันไม่เคยเป็นแค่ฝันดาวยังลอยลงบนฟ้า แต่ไม่มีเธอเคียงข้างอีกแล้ว เสียงเธอเบาเหมือนลมที่แผ่วเหมือนว่ารักเรามีได้แค่ในฝัน และทุกคืนที่หลับตา ใจยังเผลอเรียกหาชื่อเธอแม้รู้ดีว่าไม่มีวันเจอ แต่มันก็ยังเผลอ เธออยู่ตรงนั้นหรือแค่ในฝันตื่นมาก็หายเหลือแค่คืนวัน ลมหายใจยังมีเธออยู่ทุกวัน อยากจับมือเธอก็ไม่ได้เลยสักครั้งคืนนี้ดาวยังลอยลงบนฟ้า แต่ไม่มีเธอเคียงข้างอีกแล้ว เสียงเธอเบาเหมือนลมที่แผ่วเหมือนว่ารักเรามีแค่ในฝัน Skrr skrr ในใจมันยังรันหายใจที่ไรก็เห็นภาพวันนั้น ยังอยากย้อนกลับไป undo ความฝัน แต่เธอบอกลาฉัน แบบไม่มีวัน Just a dream, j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 ust a dream ให้เธออยู่ในฝัน แค่ในนั้นก็พอ Yeah, yeah, yeah.